ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์ เป็นวัดพระพิเรนเนาะ พระพิเรน เข้าไปในโบสถ์ ต้องเข้ามาในอุโบสถเนาะ หรือว่าโบสถ์เนาะ ปิดทองหลวงพ่อดำ คาถาบูชา หลวงพ่อดำ ตั้งนะโมสามจบ อิติปิโส ภควา กาละวัณณะพุทธปะติมัง อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริธัมมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานัง พุทโธภควติ ขอคุณบารมีพระญานุภาพหลวงพ่อดำ ที่ข้าพเจ้าได้บูชาแล้ว ณ บัดนี้ จงส่งผลให้ข้าพเจ้ามี อุดมมงคลอันสูงสุด จงชนะตลอดปลอดภัยตลอด สมหวังตลอดปรารถนา โรคภัยไข้เจ็บ ทำกิจการใดมีผู้อุปการะช่วยเหลือให้สำเร็จทุกประการ มีโชค มีลาภ มีความสุขกายสุขใจในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ